يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนานะครับผ่านทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับทีวีเพื่อพี่น้องผู้ศรัทธานะครับผมก็จะได้แล้วนะครับขอฝากยาตีมทีวีนะครับไว้ในอ้อมใจของพี่น้องทุกท่านนะครับช่วยกันสนับสนุนนะครับส่งเสริมเพื่อยาตีมทีวีนะครับดำเนินต่อไปนะครับบ่ฮื้อจอดำนะครับอย่างไรก็ ฝากพี่น้องนะครับเอายาตีมทีวีไว้ในอ้อมใจตัวเองนะครับผมครับพี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูกิจกรรม ที่ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของจังหวัดเชียงใหม่นะครับคือกองทุนสกาดนะครับเพิ่นจัดวันคืนสิทธิ์นะครับคือกับพี่น้องชาวสกาดนะครับคือคณะกรรมการได้มาพูดมาคุยกันนะครับเพื่อจะส่งต่อไม้กันอย่างใดนะครับ และไป ช่วยเหลือคนยากจนนะครับผู้มีสิทธิ์รับสกาดในพื้นที่อย่างไรนะครับก็อยากจะให้พี่น้องนะครับได้ไปชม บรรยากาศในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผม รับชมครับผม ระบบสกาดคือการแบ่งปันทางสังคมโดยผู้มีสิทธิ์รับสกาดมีแปดกลุ่มตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลามทั้งนี้ระบบสกาดยังมีความจำเป็นในการขับเคลื่อนสังคมจะช่วยยกระดับความเป็นอยู่ส่งเสริมการศึกษาและสร้างอาชีพของประชากรมุสลิมรวมถึงการแก้ปัญหาและจะเป็นแหมทางหนึ่งในการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อคนในชุมชนเป็นการลดความยากจนได้ในระดับหนึ่งที่ห้องประชุมดารุตตักวามัสยิดอัตตักวาจังหวัดเชียงใหม่กองทุนสกาดจังหวัดเชียงใหม่จัดงานวันคืนสิทธิ์โดยมีนายยงยุทธจานะรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธี อิหม่ามมุสตาฟาฮัสซันบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจแก่ผู้มาร่วมงาน อิหม่ามสุภมิตรฟูอานันท์ประธานกองทุนสกาดกล่าวถึงการจัดงานครั้งนี้ว่า
กิจกรรมที่เราได้ จัดขึ้นเพื่อมอบสกาดที่เรารวบรวมมาได้นะครับในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะได้นำไปจัดสรรจ่ายให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รับสกาดนะครับตามแต่ละประเภทนะครับที่เราได้ได้ได้พิจารณากันนะครับเสร็จสิ้นวันนี้เราก็เลยจัดให้มีพิธีนิดนึงนะครับเพื่อที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้เป็นการ ได้พบปะนะครับระหว่างผู้ที่ให้สกาดกับผู้ที่รับสกาดนะครับจะได้มามามาพบปะกันนะครับแล้วสองก็เป็นกิจกรรมนะครับที่เราอยากจะทำความเข้าใจนะครับในหมู่ของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทุนสกาดนะครับก็จะได้ใช้โอกาสในวันนี้นะครับเพื่อทำความเข้าใจนะครับว่าระบบการทำงานระบบหลักการของการทำงานระบบหลักการของศาสนาอิสลามในเรื่องสกาดมีอะไรยังไงมั่งนะครับเราก็จะได้ชี้แจงนะครับว่า สกาดที่เราได้รับ มีจำนวนเท่าไหร่จัดสรรไปให้กับที่ไหนยังไงอะไรยังไงนะครับซึ่งในรายละเอียดนะครับก็ก็ได้ชี้แจงนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับเพื่อจะได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องมุสลิมเรานะครับที่จะให้กองทุนซะกาตนะครับได้อยู่ดำเนินการตรงนี้นะครับเพื่อจะเป็นตัวกลางนะครับในการดูแลเงินซะกาตของทุกๆท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทุกท่านได้ไว้วางใจให้กองทุนได้ ดูแลตรงนี้นะครับ
ในขณะที่นายนิพนธ์วารุณกรรมการฝ่ายซะกาตจังหวัดลำพูนได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมงานนี้
ก็ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์นั้นประทานริสกีครั้งนี้นะครับแล้วขอพระองค์นั้นได้ตอบแทนกับผู้ที่ให้สกาดด้วยนะครับเพราะมันมีความยิ่งใหญ่จริงๆครับได้เกิดความปลื้มปิติยินดีกับพี่น้องชาวลำพูนทุกท่านนะครับวันที่เรานำสกาดไปแจกนี่ก็พี่น้องก็จะมารับกันที่มัสยิดเลยนะฮะไม่ไปรับตามบ้านเหมือนอะไรเงี้ยนะคือว่ามาละหมาดด้วยมามาสนใจเรื่องละหมาดเรื่องอ่ะเรื่องการ ดูแลเรื่องศาสนาด้วยครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ขอให้สิ่งนี้นะเจริญเติบโตไปในทางศาสนาที่ดีขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดปรานด้วยครับ
นายประวินแสงซอนกรรมการฝ่ายซะกาตชุมชน ได้สะท้อนความรู้สึกเกี่ยวกับการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เช่นกัน
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งจากคณะกรรมการของชุมชนได้เข้ามานะครับ สิ่งที่ได้เห็นก็คือว่าเรานั่น เปิดพื้นที่ เปิดพื้นที่ของ เขาต้องยอมรับว่ามีกลุ่มคนในพี่น้องเขาเนี่ยมีความด้อยโอกาสทางสังคมอยู่ ด้อยโอกาสในในไม่มีตัวตนในสังคมแล้วก็ พื้นที่ที่เขาแสดงออกที่เขามีตัวตนมีน้อย วันนี้แหละครับดุลินละพื้นที่ตรงนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเนาะได้เราได้เห็นของผู้ที่ได้รับความดีงามตรงนี้เราคนที่ ได้รับการช่วยเหลือนี้ก็ได้เห็นถึงการ action การเคลื่อนไหวของคนที่มีศักยภาพนะก็เกิดความกระชุ่มกระชวยในหัวใจและมีความคาดหวังอินชาอัลลอฮ์ในโลกอิสลามนั่นก็ได้เกื้อหนุนเขาไปในวันหน้าวันตานะครับเนาะซึ่งเขาได้ได้มีกำลังใจส่งต่อความดีงามนี้ต่อไป ที่เห็นแล้วก็คือว่าการทำงานนั้นเป็นการทำงานที่ ไม่ได้เอกเทศเชื่อมเชื่อมกันระหว่างหน่วยงานและองค์กรนะครับเนาะเป็นนโยบายหนึ่งเดียวแต่กระจายออกไปแล้วก็มีการปรับใจตามความเหมาะสมของแต่ละตีแต่ละต่างก็ถือว่าเป็นก้าวนะเป็นเรื่องที่ดีในอันดับในเรื่องต้นๆของเชียงใหม่บ้านเฮาระหวังว่าจะมีเวทีอย่างอี้จะมีเรื่องราวอย่างอี้ดีๆขึ้นไปตั้งหน้าแห่งอินชาอัลลอฮ์ครับ
ซะกาตเป็นการกระจายความมั่งคั่งทางทรัพย์สินระหว่างคนรวยกับคนจน ด้วยการรับเอาทรัพย์สินของคนรวยในปริมาณที่ถูกกำหนดเพื่อแบ่งปันแก่คนจนซึ่งเป็นการกระจายความมั่นคงทางทรัพย์สินเพื่อบ่ให้เกิดการสะสมทับถมของทรัพย์สินของคนรวยในขณะที่คนจนต้องเผชิญกับความทุกข์ยากและขัดสนและซะกาตยังทำให้สังคมเกิดความดีงามด้านการสร้างจิตใจให้มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ชุมพลศรีสมบัติข่าวมุสลิมเจียงใหม่รายงาน ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นผลงานหนึ่งนะครับของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่พยายามนะครับ รวบรวมสกาดนะครับทั้งปีนะครับก็เพื่อจะเอามาช่วยสนับสนุนนะครับพี่น้องที่มีสิทธิรับสกาดนะครับแปดประเภทด้วยกันนะครับก็ถือว่านะครับเป็นงานชิ้นหนึ่งนะครับที่ ทางเชียงใหม่ได้ทำต่อเนื่อง สม่ำเสมอมาตลอดเวลาสิบปีนะครับที่ผ่านมานะครับผม ก็วันนี้นะครับพี่น้องครับผมอยากจะพาพี่น้อง ไปชมบรรยากาศงาน มัสยิดนะครับที่แถวทางอำเภอฝางนะครับในวิถีของชาวจีนนะครับว่าเพิ่นมีวิถีการจัดงาน กันอย่างไรนะครับแล้วก็มีการไปมาหาสู่กันอย่างไรนะครับแล้วก็มีการค้าการขายในงานมัสยิดเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับก็อยากจะให้พี่น้องนะครับได้ไปสัมผัส บรรยากาศ เหมือนกับอย่างที่ผมเห็นนะครับพี่น้องครับเอาไปชมบรรยากาศงานมัสยิด ที่มัสยิดหัวฝายนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับไปชมด้วยกันเลยครับผม
لا إله إلا الله محمد حبيب الله أعلى وأرفع.
วันนี้เรามาเยี่ยมที่ มัสยิดหัวฝายนะครับเพิ่นมีงานประจำปีนะครับเป็นแห่งหนึ่งวิถีนะครับของพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนนะครับ ถึงเรียบร้อยแล้วครับผม
จะไปแอลกัน
ครับผม
อ่า
ครับผม
อ่า
อาโกครับ
วะอะลัยกุมสลาม
ผมมาจากแม่สายนะครับ
ครับผมทีมมอเตอร์ไซค์ครับ
อ่าอ๋อทีมมอเตอร์ไซค์นี่ขับมอเตอร์ไซค์ไปกัน
ครับครับสิบกว่าคัน
อ๋อ สิบกว่าคันนะครับมาจากมอเตอร์ไซค์
ครับสิบเอ็ดสิบสองคันได้ครับผม
อ๋อมาชาอัลลอฮ์ครับ
ฮาจิฮารุน
ฮาจีฮารุนเนาะ
อากาอันนั้น หลายๆคนอยู่
อ๋อ
หลายๆคน
ครับพี่น้องครับสิ่งแรกที่จะต้องทำครับมาถึงมัสยิดแล้วครับก็ต้องกินข้าวครับเพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับก็ได้มีโอกาสร่วมนั่งรับประทานอาหารนะครับกับผู้รักผู้ใหญ่นะครับท่านอิหม่ามมุสตอฟานะครับอาจารย์อนันต์ปัญญาวีนะครับซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านนะครับก็มานั่งกินข้าวด้วยท่านนะครับบารักัลลอฮ์นะครับเนาะกินข้าวด้วยผู้รักผู้ใหญ่ได้แลกเปลี่ยนนะครับพูดคุยในสิ่งดีๆซึ่งกันและกันนะครับจากนั้นนะครับท่านอิหม่ามมุสตอฟานะครับก็เป็นตัวแทนในการมอบ ในการมอบปัจจัยนะครับเป็นเงินนะครับเพื่อกับมัสยิดนะครับเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในมัสยิดต่อไป ครับตอนนี้ก็อิ่มหนำสำราญนะครับเนาะก็จะพาพี่น้องมาเดินชมตลาดนะครับที่หน้ามัสยิดนะครับก็ผู้คนก็หลั่งไหลนะครับมาร่วมงานมากมายนะครับใน มัสยิดแห่งนี้นะครับมีงานก็มีกาดนะครับเนาะคือมีตลาดสำหรับที่จะให้ผู้ที่มา เที่ยวงานมัสยิดนะครับได้ซื้ออาหารแปลกๆใหม่ๆนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนในพื้นที่เป็นพี่น้องมุสลิมชาวจีนยูนานนะครับเขาก็จะเห็นขนมขนมนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอาหารของพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนยูนานจะเป็นขนมปิ้งจือนะครับอันนี้เป็นขนมไส้ถั่วดำขนมอบนะครับเนาะอันนี้ก็ซาลาเปาเอาลูกใหญ่เลยนะครับแต่ใส่ไส้ถั่วดำมีขนมไข่นะครับซึ่งจะมีชื่อเรียกเป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่า เออจะให้ผมบอกจะแนะนำนะครับมันก็ค่อนข้างจะอู้ยากหน่อยนะครับนอนที่พวกนี้ก็จะเป็นประเภทผักดองนะครับเป็นผักดองนะครับเป็นอาหารคล้ายๆกิมจินะครับคนญี่ปุ่นนะครับเราจะเห็นนะครับเนาะก็คนจีนคนนิยมทำอันนี้อย่าเป็นคล้ายๆว่าอาหารตั้งอยู่บนโต๊ะทุกมื้อนะครับเพื่อจะ เรียกน้ำย่อยนะครับก็มีผัก ประเภทผักนะครับเนาะเอามาจำหน่ายซึ่งในเมืองหายากนะครับนี่ก็พี่น้องขายเกี๊ยวทอดนะครับเนาะขายขนมนะครับเนาะ ผักไม้ก็มีให้เลือกครับผักสดๆนะครับเก็บมาจากบนดอยส่วนใหญ่แล้วอาจจะปลูกกันเองนะครับเอามาขายเล็กๆน้อยๆนะครับผม อันนี้ก็พี่น้องต่างบ้านยางนะครับ เอาขนม ทำโดยจาก ฝีมือตัวเองนะครับมาขายนะครับ นี่เป็นประเภทกังป่าเนื้อน้ำค้างนะครับอันนี้จะมีต้มพาฟูต้มเครื่องในต้มหัววัวนะครับทำได้ดีครับอร่อยครับหอม
อ๋ออันนี้ไส้อั่วจิ้นส้มอย่างของป้ายุพินก็มาเด้อ
เอออันมีสตางค์แอลแหละ
เออดีดีเข้าท่าดี อย่างนี้กับแม่กา
ครับอันนี้ก็จะเป็นพวกไก่ข้าวเฟิร์นร้อนข้าวเฟิร์นทอดนะครับนะมีทั้งยำมีทั้งทอดนะครับอ่าของทอดน่ากินมากนะครับมีน้ำจิ้มอร่อยอร่อยนะครับดูนะครับทอดน่ากินเป็นสีทองอลาบนะครับ ก็ลงเข้าไปในทอดในกระทะนะครับ ร้อนออกมาก็อร่อยมากนะครับถือว่าเป็น อาหารที่
อันนี้เป็นห้องอย่าง
น่ากินมากครับ
นะคะ ขนมค่ะ
ขนมอย่างอ่ะ
ไส้ถั่วค่ะขนมข้าวฟ่างค่ะ
ขนมไส้ถั่ว ขนมจีนนี่เป็นห้องอย่างภาษาจีนเป็นห้องอย่าง
ภาษาจีนเหรอ ยังก็ เออซูปิ้งซูปิ้ง
ซูปิ้งซูปิ้งซูปิ้ง
เฉาปิ้งเฉาปิ้งอันนี้เป็นเฉาอันนี้เป็นเฉาข้าวฟ่างนี่เฉา
เฉาปิ้ง อันนี้ผักผัก
ผักยอดผักดองค่ะยอดยอดผักกาด
ยอดผักดอง นี่กังปลา อันนี้อย่างอันนี้ขนม
ขนมถ้วยฟู
เผาเกากับใจก็
เออพอก็
เผาเกามันอย่างเป็นสีนี่ อันนี้ขนมเผาเกานะครับขนมจีนโบราณ เอาละเอาละ
ครับอันนี้มาเจอแล้วครับซาลาเปาอ่าไส้ต่างๆนะครับมีทุกไส้นะครับสามารถจะเอาไปติดไม้ติดมือได้อันนี้ของพี่น้องตังเจียงไฮ้นะครับเปิดมาขายทุกงานเลยนะครับจะมีไส้กรอกอีสานนะครับจะ
เจ๊สีอยู่ที่ไหน บ้านยางอ่ะเอาซื้ออ่ะ เอาสิแน่ อ่าเดี๋ยวก็ว่ากันเด้อครับ ซอทายขนมก่อน
ครับพี่น้องหลังจากจับจ่ายใช้สอยนะครับในตลาดแล้วนะครับหันอะไรยังก็ได้ก็อยากก็ได้ให้มีหมดนะครับอันใดก็แปลกหูแปลกตานะครับในมัสยิดนะครับ เปิ้นก็จะมี โต๊ะรับบริจาคนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะให้การช่วยเหลือของมัสยิดนะครับที่ใช้ในกิจการของมัสยิดนะครับวันนี้มีมาชงวุซอนะครับก็มา ร่วมเก็บสตางค์กันตัวนะครับอันนี้ออฟฟิศของ คณะกรรมการมัสยิดที่หัวฝายนะครับหรือศูนย์ประสานงานห้ามัสยิดตอนบนนะครับก็มี ป้ายผู้บริหารมัสยิดนะครับ ติดอยู่ในออฟฟิศหรือในสำนักงานของทาง มัสยิดหัวฝายนะครับเนาะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีภาษาจีนคำสวยๆนะครับผมแปลไปได้นะครับเอามาให้ดูไปได้นะครับผม ครับอ่าเข้าครัวให้หน่อยเนาะว่าวันนี้เปิ้น จะเตรียมอย่างไว้เฮากินพ้องนะครับเนาะก็มีอาหารหลากหลายนะครับเนาะ แม่ครัวพร้อมสู้นะครับเปิ้นบอกว่าพร้อมสู้ที่จะ ทำอาหารอร่อยอร่อยให้กับพี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมมาร่วมงานได้กินกันนะครับอันนี้ก็เป็นปลาทอดสมุนไพรนะครับทอดเตรียมเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะ อันนี้คือ signature นะครับพงตุนแล้วครับแกงเนื้อยูนานนะครับเนาะอ่าปิดฝาแล้วเออไปดูเมินได้เนอะนะครับอันนี้เป็นประเภทเครื่องในนะครับอ่าจะต้องทำการลวกนะครับเพื่อบ่ให้มันคาวนะครับเนาะพวกนี้ก็จะมีเนื้อมีเครื่องในมีไส้นะครับเนาะทำจนสะอาดสะอาดนำมาลวกกับกำนะครับเนาะแล้วก็ เอามาใส่น้ำแกงตรงนี้แหละครับน้ำแกงหอมๆนะครับอันนี้เป็นซุป
ไม่ใช่ว่าถึงว่า ลาบจิ้นกินเมื่อเช้ากินหมูเดียวกันเนี่ย
ซุปก็จะหอมมากนะครับผมเนาะแม่ครัวบอกว่าพร้อมนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับที่มาร่วมงานของมัสยิดนะครับ ครับขึ้นมาทางบนมัสยิดนะครับวันนี้เป็นแบ่งสมบัตินบีที่บนมัสยิดนะครับมีการบรรยายศาสนาในเรื่องของคุณธรรมความดีต่างๆนะครับ
ฟังบรรยายได้ร่วมละหมาดได้ได้ร่วมกับการอ่านกุรอานอีหม่านของเราก็จะเข้ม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 แข็งแต่ถ้าหากว่าเราห่างออกไปไม่ค่อยได้มามัสยิด
ครับการขัดเกลาวิญญาณของพี่น้องนะครับเราก็ได้ฟังเรื่องราวของอัลลอฮ์รอซูลได้ได้ฟังเรื่องราวของคำสอนของอัลลอฮ์นะครับซึ่งผ่านมายังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพื่อจะให้จิตใจได้จุ่มได้เย็นขึ้นนะครับได้นำมาประพฤติปฏิบัตินะครับก็ท้ายสุดก็มีการแจกประกาศให้กับฮะฟิซกุรอานที่จบการศึกษานะครับแล้วก็ ละหมาดร่วมกันนะครับ ก่อนที่เราจะลงไปกินข้าวกันนะครับเนาะ ก็ แท้จริงนะครับละหมาดก็เหมือนหัวนั่นแหละครับพี่น้องอ่าหัวมีชีวิตก็มีนะครับอ้าวกินข้าวกันเลยนะครับเนาะอาหารวันนี้มีอยู่หกอย่างนะครับหกอย่างก็กินกับแบบ จีนๆนะครับมีถ้วยจีนว่ามันเป็นโต๊ะจีนเนาะอาหารบนโต๊ะก็เป็นจีนนะครับไปที่ว่าโต๊ะไปได้ด้วยครับเนาะเราก็เห็นว่า กินแบบคนจีนนะครับกินง่ายๆเอาตะเกียบไถไถไถเข้าปากนะครับก็อิ่มหนำสำราญกันนะครับก็ปิกบ้านไผ่บ้านมันนะครับเนาะก็อย่างไรแล้วนะครับปิกมาแวะเยี่ยมเยียนมัสยิดหัวฝายแห่งสักครั้งนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับผม ครับนี่ก็เป็นแห่งหนึ่งวิถีนะครับใน ลักษณะการจัดงานของพี่น้องมุสลิมเชื้อสายจีนยูนานนะครับซึ่งเราจะเห็นทั่วไปนะครับในพื้นที่อำเภอฝางนะครับผม ก็เอาภาพกิจกรรมมาให้ดูนะครับพี่น้อง ก็ แห่งอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ในเมื่อเขาไปแอวชุมชนมุสลิมจีนแล้วนะครับจะพาพี่น้องขึ้นไปอู้คุยกับอิหม่ามมามิงชิงนะครับเนาะชื่อจีนเป็นมามิงชิงนะครับเพิ่นจะเล่าเรื่องราวนะครับของมัสยิด ดอยแม่สลองนะครับกับ การอพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่เป็นเช่นไรนะครับพี่น้องเราไปฟังกันครับผม ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ครับพาพี่น้องมาเยี่ยม ชุมชนมุสลิมดอยแม่สลองครับก็อยู่บนเขาสูงนะครับ ที่มีบรรยากาศ แห่งความหนาวเย็นนะครับวันนี้เราจะมารู้จักกับอิหม่ามสมชายพงษ์ตระกูลดี จะให้ท่านเล่าเรื่องราวของมัสยิด ดอยแม่สลองนะครับประวัติความเป็นมาของมัสยิด ว่ามีความเป็นมาเป็นเช่นไรและเขาพวกเขามีการอยู่ร่วมกันเช่นไรวันนี้ลองไปติดตามชม รับฟัง พูดคุยกับท่านอิหม่ามสมชายพงษ์ตระกูลดีกัน
คนกลางเนี่ยหมากัวสีอิสลาม
นะครับผม
คนขวามือเสนาธิการทหาร
อืม
ของอิสลาม
ครับ
นากามาเจิ้นฉายตรงกลางนี้ก็อิสลามหูกัวสี
อืม
นะและท่ามนี้เป็นผู้จัดการดูแลกวางเสื้อดูแลคนแรกของแม่สลอง
อ๋อ
นะหยางกัวชิงตาเต
อ๋อเหมือนกับกรรมการมัสยิดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ยี่สิบกว่าปีอันนี้อยู่ยี่สิบกว่าปี
อ่า เป็นคนซื่อ
ใช่อันนี้เป็นกวางซื่อ
ครับ อืม
คนท่านนี้ก็มาร่วมมาต่อมาต่อ ก็มาที่ซือเป็นถึงพลตรีนะ
อ๋อมา
พลตรีของ
ครับ
ทหารเป็นนายทหารเลยนะ นะครับ แล้วก็ท่านนี้ก็เป็นอิหมัมนำละหมาดคนแรก
อ๋อเหรอ
นะครับอิหมัมนำละหมาดคนแรกเดี๋ยวนี้ก็มี
ชื่อ
หวัง ชื่อหวังเจิงเหลียงฮาจีฮาจีหวังเจิงเหลียงสมัยนั้นเขาก็ไปฮา
อ๋อ อิหม่ามนำละหมาดคนแรก
ไปมาละไปมาละนะไปฮาร์ดมาละ
อ่า
ท่านนี้คือ ประเสริฐแดงชวลิตคือทำให้มัสยิดของเรามีทะเบียน
อ๋อ
แล้วก็เอกสารทุกอย่างต้องผ่านเป็นอิหม่ามจดทะเบียนคนแรกประเสริฐแดงชวลิต
ครับ อ่า
นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องเสนอเนาะ
อ่านี่ก็ท่านเสนอครับอันนี้อิหม่ามอิหม่ามคนปัจจุบันนะครับ
ของของปัจจุบันของปัจจุบัน
คุณสมชายพงษ์ตระกูลดีนะครับมามิง
มะมิงชิง
มามิงชิงนะครับผมมามิงชิง
ครับผมครับผม
อ่าตอนนี้ก็ อิหม่ามก็ เอ่อความเป็นมาของมัสยิดเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ก็เมื่อ เมื่อห้าเมื่อหกประมาณหกสิบปีนะครับ
ครับ
ก็เกิดสงครามการเมืองในประเทศจีน ในประเทศจีนก็เกิดเป็นสองขั้วใหญ่ๆหนึ่งในนั้นก็คือมีกัวหมิงต่างกับคอมมิวนิสต์กงถังต่างนะครับสุดท้ายพวกเราเนี่ยกัวหมิงต่างเป็นพ่ายแพ้ เราก็เลยหนีทหารส่วนใหญ่ก็หนีไปไต้หวันละก็มีส่วนน้อย
อืม
ก็หลงเหลืออยู่ในประเทศไทย
อืม
พม่านะแล้วสามเหลี่ยมทองคำอย่างเงี้ยอยู่แถวๆนี้ มัสยิดเราสร้างมาสองห้าศูนย์สองนะหลังนี้เป็นหลังที่สาม
อืม
นะเสียดายหลังแรกเราไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าเมื่อก่อนถ่ายไว้อยู่แต่หนึ่งเก้าเจ็ดสองไฟไหม้บ้านไม่ทิ้งหมดนะก็มีหลังหลังที่สองก็ยังมีอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายรูปอยู่
อืม อืม
หลังปัจจุบันเนี่ยหลังที่สาม
ครับ
นะครับ
อืม เออ
ก็แม่สลองเราเนี่ย
ครับ
นะเราเป็นทหารหน่วยกรมพลเก้าสิบสาม
อืมอืม
ในกรมพลเก้าสิบสามเนี่ยเรามีทหาร หลายเชื้อชาติหลายเผ่าทั้งหมดเจ็ดเผ่านะครับอิสลามเราก็มีกลุ่มหนึ่งแต่เป็นกลุ่มส่วนน้อยก็คือผู้นำก็คือหมู่โกสี
อืม อ่า
นะเราประมาณมีสี่ห้าร้อยคนทหารนะครับ
ครับ
แต่แม่สลองนี่มันแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าตามหลักแล้วมันต้องอิสลามยิ่งอยู่ยิ่งเยอะนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันยิ่งอยู่ยิ่งน้อยก็คือ
อืม
ลูกหลานไปทำงานข้างนอกหมดนะ
อืม
คนแก่ๆที่มาจากจีนเขาก็ไม่ยอมแต่งงานเขานึกว่าสักวันหนึ่งเขาคงกลับไปกลับไปจีนอ่ะ
อืม อืม
นะครับเสร็จแล้วไม่ได้กลับหรอก
อืม
ขึ้นไปกูบัวทีละคนสองคนนะก็ย้ายไปก็เดี๋ยวนี้ทั้งหมดเรายังมีสามสิบครอบครัว
ครับอืม อืม
ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คนนะที่สำรวจปีที่แล้วนะครับสับปรุษทั้งหมดนะครับ
ครับ
การอยู่การกินก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะรอลูกหลานไปทำงานที่ต่างถิ่นส่งมาให้
อื
คนแก่ๆที่จะเฝ้าบ้านอยู่นะ
ม อืม
เราก็มีทำสวนชา มีทำ อู่รถก็มีเปิดร้านอาหารก็มีสองสองเจ้าก็หลากหลายอะหลากหลายนะครับ
ครับ อืม ครับผมส่วนใหญ่แล้วก็เป็นอาชีพค้าขาย
เออส่วนใหญ่ก็
แล้วก็
เกษตรกรปลูกชา
เอ่อครับอย่างอิหม่ามก็ทำชา
นะครับ มัสยิดของเราเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ผมจำความได้ผมเข้ามาทำงานสองห้าสองสอง
อืม ครับ
ก็สามสิบกว่าปีแล้วนะ
อื
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีพี่น้องชาวเชียงใหม่นะ ช่วยดูแล พี่น้องชาวเชียงรายนะพี่น้องเชียงใหม่ก็อาพิโกเนี่ยแหละเป็นตัวแทนนะหลังสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย นะทางเชียงรายก็มีกรรมการจังหวัดเชียงเชียงราย
ครับ
อย่างสมจิตมุนิกรก็ดูแลเรามาตลอด
อืม อืมอืม
นะครับก็ขออารัตอบแทนที่ผู้ที่ช่วย
ครับผม
ช่วยเรามานะครับ
อืม
ถ้าอาศัยคนแม่สลองมา บริหารมาเลี้ยง มาจัดการเนี่ยคงจะลำบากนิดนึง
ครับ
นะครับเพราะว่าพวกเราก็ต้องรอลูกหลานส่งมาให้กิน
อืม อยากจะเล่าอะไรอย่างอยากเลยอยากจะฝากอะไรอย่างให้กับพี่น้องที่ดูนี่ก็ว่า
อะไรครับ
อยากอยากจะเล่าอะไรไหมอยากจะฝากอะไรกับพี่น้องมุสลิมเราที่ที่ชมคลิปนี้อยู่อยากว่าอยากจะบอกฝากบอกอะไรอย่างกับการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มันมีความหลากหลายที่มันมีความขัดแย้งเนี่ยเราน่าจะ ประพฤติปฏิบัติตนกันอย่างไรฝากมุสลิมทั่วประเทศไปเลยครับ
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ ก็คือเรื่องเราอยู่ด้วยกันถ้าเราอยู่อย่างฉันพี่ฉันน้อง
ครับ
อย่างท่านนบีสั่งสอนนะเราอย่าไปก้าวก่ายผู้อื่นให้เกียรติผู้อื่นมันก็ อยู่ร่วมกันได้อย่างสบายๆเนาะอย่างที่นี่
ครับ
เรามีพุทธคริสต์อิสลามแต่อิสลามเป็นส่วนน้อย
ครับ
แต่เราก็เข้ากับเขาดีนะครับว่าเรามีงานเขาก็มาเขามีงานเราก็ไปเราอย่าก้าวก่ายกันให้เกียรติกันเคารพกัน นะครับเราจะได้อยู่กันยั่งยืนนะครับทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับถ้าเจอปัญหาก็ถอยกันคนละก้าว
อืม
นะครับปัญหามันอันใหญ่จะเป็นกลายเป็นอันเล็กอันเล็กก็จะจบไปเลยนะครับว่าเอ่อเราไม่ต้องไปโมโหใส่กัน นะแต่ถ้าเราไม่หันหน้าเข้าหากันอยู่กันคนละมุม
อืม
แล้วก็โจมตีกันในโลกนี้มันไม่มีวันสงบ
อืม ครับ
คือเราทำงานศาสนาเราต้องสอนลูกหลานเรา นะครับให้ ประนีประนอมทุกอย่างนะอย่างนายพลต้วนเนี่ยสั่งสอนเราว่า
อืม ครับ
ต้องรักกันต้องสามัคคีกัน ถ้าสามัคคีกันก็เป็นพลัง
ครับเหล่านี้คือความงดงามของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับบนดอยแม่สลองนะครับความรักความสามัคคี จึงเป็นพลังที่จะสร้างสรรค์สังคมให้ยั่งยืนตลอดไปชุมพลศรีสมบัติข่าวมุสลิมเชียงใหม่ราย ครับพี่น้องครับความหลากหลายของพี่น้องมุสลิมของเรานะครับบอกว่าชาติพันธุ์ไหนนะครับเชื้อสายไหนนะครับก็ย่อมมีกาลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับไว้ประดับอยู่ในหัวใจของทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ไปที่มานะครับของมุสลิมแต่ละพื้นที่นะครับก็แตกต่างกันนะครับเนาะนั้นแล้วนะครับพี่น้องครับความต่าง ใน กลุ่มของมุสลิมเฮาบอกว่าจะเป็น ชาติพันธุ์ไหนนะครับก็คือ ความต่างในเรื่องของชาติพันธุ์เท่านั้นนะครับแต่ในเรื่องของหัวใจนะครับก็คือผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวนะครับทุกคนมีชีวิตนะครับอยู่ในวิถีของอันอิสลามอันงดงามนะครับที่ถูกประทานมายังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเฮานะครับเพื่อจะให้อิสลามนะครับเข้าลงไปสู่พี่น้องหลายชาติหลายพันธุ์นะครับเพื่อจะให้ได้มาทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะครับผมก็วันนี้นะครับก็คงจะต้องอำลาจากพี่น้องนะครับด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้พี่น้องนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีริสกีที่กว้างขวางนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.